อ้าวแล้วสวัสดีพวกโรคจิตทุกท่านนะครับอยู่ในรายการ inkgamer นะครับวันนี้ <coughs> ผมไม่สบายเอาล่ะวันนี้เรามาอยู่กับเกม The Fishing The Fishing Cat นะอ่ะก็เล่นไปสักพักแล้วก็เอามาอ่านให้ดูเคยไลฟ์ให้ด้วยกระตุกชิบหายเลยเนี่ย อ่ะทำไมมันนกมันกระตุกเงี้ยโปรแกรมอ่ะเด้อ มีกัด แรมกระจอกเหรอ ไม่ใช่แรมนี่บอร์ดไอ้เหี้ย โฆษณา อ่ะไปตกปลากันดีกว่า ไม่ เรือโคตรเท่กูบอกมีรูด้วย mission ให้หาปลา อ๋อไอปลาเนี่ย ก็ระบบง่ายๆก็ครับก็จะมีหลอดออกซิเจนตรงนี้นะจะลดไปเรื่อยๆแล้วก็จะมี wave ของปลาปลาก็จะมาแล้วก็แค่คลิกไปแล้วก็แทงหน้ามันถ้าเป็นแดงๆนี้คือมันจะเบานะ มันคือสุดระยะของหอกอะเนาะ ฉมวกอยู่ไม่ใช่หอก ไม่ หอกที่ผมเอามาก็จะเป็นหอกสามอ่าหอกสามรูนะฮะก็จะเบา จะเบากว่าหอกอันแรกนิดนึงแต่ว่าจะแทงได้มากกว่าเนาะ แล้วก็เพิ่มออกซิเจนกว่าด้วยทุกครั้งที่เราแทงออกซิเจนจะลดเยอะนะครับ แล้วก็นั่นแหละอย่าแทงมั่วพยายามหาปลาดีๆแล้ว แทงแม่งไม่ damage นี่เออ เชี่ยไม่ ไอ้ปลานี่โคตรเกลียดเลยนะรำคาญจริง เอ้ยนี่เป็นโอ้โหเร็วเร็วเร็ว แฟดแฟด แฟดแบบ ไม่ไงไม่ไงปลาหินปลาหินปลาหิน กินแมง <laughs> รวมแมงเลย ไม่ไงไม่ไง ปลาตัวใหญ่พวกนี้จะไม่กินนะแต่ถ้าปลาตัวเล็กไม่จะเข้ามาแดก ไอ้เหี้ย ไอปลานี้เป็นปลาออกซิเจนเนาะถ้าเก็บมาได้ก็จะได้ออกซิเจน ใช้ฉมวกแมงกะพรุนอ๋อแมงกะพรุนเกมนี้เก็บแล้วอ่าช็อตนะ ถึงมันจะได้ฟังก็เถอะ เติม สักทีไอ้ปลาไอ้เหี้ยเลย เรียกมันปลาเคเดี๋ยวมันชื่อปลาอะไรวะ ผมก็ไม่รู้นะ ออกซิเจนจะหมดแล้วเวยวะ ไม่ จงเติม ไม่ไม่ไม่ ระยะประชิดเด้อประชิดเด้อไล่ เคเออ เชี่ยหมดแล้ว <laughs> ขึ้นไปเลย ปึ๊บอ่า เอ้ ได้ปลามาเยอะอยู่ เสียงทะเล เสียงคลื่นทะเลดังมากคุณดูว่าไมค์ช็อตเองเหรอ ให้มันเบาลงหน่อยไหม แหวกพอง โอเคส่ง quest ให้แมวน้อยนะ ออกไปอ่านจดหมาย อ่านแล้วไม่มีอะไรแล้วครับมันจะได้พวกเศษตังค์แล้วก็เศษชิ้นส่วนเกียร์นะ เอาเกียร์ไปอัปเกรดอุปกรณ์ หรือไม่ก็ซื้อตัวละครนะซึ่งแพงมาก <coughs> เรามาดูของกันดีกว่า ซื้อนี่ เอาแหมาสักอันหนึ่ง อันนี้จะเป็นที่ช็อตเนาะทำให้ปลาช็อตอันนี้ก็จะเป็นเหยื่อ อัปเกรดปืน ห้าพันหกเลย แทงผมอัปเกรดไปแล้วขั้นหนึ่งนะโอ้โหโคตรนานนะบอกเลยตอนแรกนี่แบบ แค่ wave สองนี่จะตายหา ไป เรืออัปเกรดได้แต่ว่าต้องไปไกลนิดนึง เพราะว่าเกาะยิ่งเกาะไกลเท่าไหร่มันต้องยิ่งใช้เรือที่มันดีขึ้นไม่งั้นจะไปไม่ได้เนาะ รอไปครับ แรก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 ๆก็เอาไปเถอะครับพวกนี้แต่พอเราเริ่มมีทรัพยากรออกซิเจนก็ข้ามเวฟไปเลยเพราะว่ามันเปลือง อืมเด็กแว้น <coughs> ไม่รู้จะได้ยินเสียงพัดลมหรือเปล่านะเพราะว่าจ่อใกล้มากร้อนนะช่วงนี้ มึงไปแล้วทีนี้ไม่ต้องมาจุดใส่กูนี่อันนี้อันนี้ก็คือ ปลาเกียร์ อืมปลาเกียร์ ปลากัวปลากัวอันนั้นกระโดด มึงอีกตัวมึงอีกตัว ยังไงยังไง อีกสักทีไหมล่ะ อีกสักตัวหนึ่งเอ้ยปลากระเป้าปลาปลาปลากระเป้าปลากระเป้าพวก อ้าวตาย ไอ้ปลาไอ้ปลาที่มันบางฮะ บางทีถ้าอัปเกรดสูงๆไม่ต้องสูงแค่ขั้นแรกๆยิงทียิงเฉียดก็เกือบตายแล้ว ปักกระเป้าเฮ้ย ได้แดกเป้ากูไปแล้ว แดกเป้าอืมปลาปลากระเป้าปลาปลากระเป้า แดกบาท นี่ปลาเฮ้ยยักษ์ยักษ์ยักษ์ ยักษ์ ยักษ์เอ้ย ยักษ์มานี่ เอ้ยอู้มันเร็วมากเลย ยักษ์โอ้โหเหี้ยยักษ์บังยักษ์ บังยักษ์บังยักษ์เอ้ยปลาพี่เจนกู ไม่ช่างมาได้ยักษ์เอ้ยเหี้ยเออไม่ไหว ดูวิดีโอแมว โอ้ เมื่อกี้ปลาพี่เจนโดนแดกไปเลย ที่สองแล้ว เกมนี้อัปเดตมาเยอะมากเลยแล้วหลังจากที่เล่นครั้งแรกๆเนี่ย ไอ้มีปลาเคลือบทอง ปลาไอ้พวกปลาที่มันมีสีรุ้งนี้คือปลาระดับแรนะครับจะเป็นจะเป็นตัวของมันนี่แหละแต่ว่าจะเป็นขั้นกว่าซึ่งถ้าเราถ้าเราล่าได้เนี่ยเราจะได้รางวัลเป็นเกียร์ หายากนะ ยิ่งปลายิ่งปลาไกลๆที่หายากมากเลยมาแล้วจะได้หรือเปล่าก็รู้บางทีกำลังจะตกได้แล้วไอ้เข้มาเดือด ไปสักทีมีฉลามด้วย แล้วไม่โดนฉลามแดกได้ไงวะเนี่ย มีโมน นี่ขอเบิ้ล มีโมนเท่าไหร่สามสิบบาท สามแสนเฮ้ยออกซิเจนนี่ไงมาก่อนอันนี้ต้องมาก่อน เออได้ตังค์ด้วย ยิงยิง ที่ไม่ปลาดีๆเลย รอรอไปเถอะเฮ้ยเคมา อืมแมงกะพรุน น่ารำคาญจริงเลย แมงกะพรุนนี่เป็นอะไรที่น่ารำคาญมากไม่ชอบเลย อ๋อ อยู่ๆก็ไปแดก อิ่มแล้วไงลูกอิ่มแล้วเหรออิ่มแล้วเหรอ เอ้าเฮ้ยเอ้าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ <coughs> เกือบแล้วเกือบแล้ว เอ้ยยิงไม่ถึง นี่จะไปไกลละหมอยเอ้ยยักษ์มา ช็อตยักษ์ได้ป่าวะ ช็อตแม่ง <laughs> เสร็จกูละเหี้ย แดกมาใช่ไหมปลาเนี่ย อยากได้ออกซิเจนแต่มันกระบุญเพียบเลยเหี้ย ไปเลยเว้ย ปลาหางนกยุง วาย ไอ้เคน่ารำคาญรำคาญเคมากเลยนะ เสียงอะไรช็อต เฮ้ยเอาเสียได้ละ ทำไมทำไมตอนมึงกระโดดมานั่งมึงต้องทำตาชวิงชวิงเลย อ่ะอัปเกรดปืนไม่หรือจะซื้อ snipe ดีวะ snipe ก็ดีนะแต่ว่า อืม snipe เอาไว้เล็งปลาเอาไว้เล็งปลาที่เราอยากได้จริงๆก็คุ้มนะ เออมันก็คุ้มกว่านี้แหละ อืมคือมันแรงมากอะแล้วก็ แล้วก็ไกลด้วยอะ อืม เอาไงดี เก็บ sniper ได้วะ น่าจะเป็นที่คอมมั้งซื้อหูฟังมาใหม่อะเนี่ย เมื่อก่อนนี่ดังดัง ดังแม้กระทั่งเสียงช็อต ต้องทนเสียงเงียบๆเดี๋ยวใส่เพลงเอา บางทีมันก็เงียบเหงา คนเล่นไม่เหงาไอ้ ต้องมาใส่เพลงให้คนดูไม่เหงา ไอ้ป่าคนนี้ก็ไปทีน่ารำคาญไอ้ ไม่ต้องมาจุดใส่กู มึงจะใช้พลังใบเหรอ ไม่มี skill เลย เออ ต้องรอมาเยอะๆถึงจะคุ้ม อืมไม่โดนเสียดาย ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ปลาออกซิเจนอีกแล้วอีกไกลไกล ว่าเดี๋ยวเปลี่ยนเป็น snipe อะดีแล้วเพราะว่าระยะเนี้ยง่ายๆเลย อืมได้ละ นี่เคมา จับแม่งนี่รวบ ไอ้ปลานี้ได้เท่าไหร่วะ ที่ห้าสิบเลยเหรอ อุ้ย อุ้ยอุ้ยนานไงกูโดนช็อตเลย ไอ้เจ๊เหี้ยนี่ ปลาเวน ปลาสารเลวไม่ขอสักที เฮ้ยออกซิเจนเหรอ ออกซิเจน อย่าความกูเหี้ยเฮ้ยออกซิเจนออกซิเจนเออนี่เมื่อกี้ทำอะไร มึงด้วยมึงด้วยมึงด้วยมึงอีกตัวนึงเฮ้ยอ้วนอ้วนอ้วนกูเอาก่อน ไร ไม่โดนนะนะ ไป เมื่อกี้อะไรเขียวๆ หมดพันแล้วเราไปซื้อ sniper กันเฮ้ยได้อะไรมา อ๋อนี่ โอเค ไปไปซื้อ sniper กันดีกว่า ไม่ เปียเลอร์ แฮร์พอตแฮร์พอนเหรอไม่รู้อ่านไม่ออก <laughs> เอาละแทงปลามันเลยเนี่ย เก็บตังค์เอาไปทำอะไรก็ไม่รู้ อ่ะ เดี๋ยวดูระยะยิงดิ โอ้ ไม่มีอะไรที่ต้องการหรอก เฮ้ยล็อกเป้าได้ด้วย เฮ้ยล็อกเป้าปลาได้ด้วย โอเคเนี่ยไปตามปลาเลย อืมไปตามปลาเลยแต่ถ้าเอาแต่ถ้าไม่หันเมาส์ตามมันก็หลุดนะ อืม อืม ดี ดูหน้าเราเลย เฮ้ยปลาดีๆมาสักทีดิ อ่า เฮ้ย ไม่ไงไม่ไงเฮ้ยยับ เฮ้ยอ้วนอ้วน <laughs> อ้วนมาเฮียเอาไงดี กวาดให้หมดเลย นี่ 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 แหลกทำไม เฮ้ยตายสักที เฮ้ยตายสักทีดิ นี่ นี่ <laughs> โอ้โหโคตรอึดเลยแม่ยิ้ม ปลาออกซิเจน ปลาหัวพ่อมึง เฮ้ยแม่ เฮ้ย แม่นแม่นขอแม่นแม่น ขอ ขอแม่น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 สิเว้ย เฮ้ย ไป แม่นแม่น ทูน่าบ้างอ่ะพ่อ เยอะเฮียเลยเฮ้ย มัน เเหี้ย ไม่ไอ้ เฮ้ยเหี้ยนี่ไม่ พ่อมึงสิ้น มึงก็ได้ มึง จะหลบเหี้ยเหงา เอาได้ไหม ไม่ไปละ มันตะกล้องเฮ้ยออกมา อย่าเพิ่ง เหี้ยกัน มันดึงแล้วมันไม่ได้เลยเดี๋ยวเราต้องเก็บมาก่อน โอ้โหเมื่อกี้เนี่ย พอพอจะได้ปลาทองทองมาปุ๊บพี่เช่มา ได้อะไรกัน อืมมันม่วง แมงกะพรุนยักษ์ยังไม่ได้จับ ไม่อยากจับหรอกแม่งรถเยอะมากเลยคราวนี้แล้วโห เหี้ยจับยากอยู่นี่ เฮ้ยเอามาแลก อุ้ยเยอะว่ะ อือหือ ไม่ ไม่ อัปเกรด ใช้ได้หน่อยพอ เปลือง เดี๋ยวต้องไปอัปเกรดอีก ไป มีจักรวาลด้วย ปลาจักรวาล มันคือมีเยอะ มันเป็นสถานที่พิเศษนะมันจะมานานๆครั้ง นี่ซื้อนี้ไป ซื้อเยอะๆเพราะว่าหอกเราแทงไม่ทันหรอก นี่เดี๋ยวพาไปให้ดู จักรวาล ไม่ เข้าไปสิ ไม่ ไอ้เหี้ยตายเหี้ยอะไรเนี่ย นี่ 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 จับให้หมดจับให้หมดเฮ้ยเตาเตา ตัวอะไรเนี่ย จับจับจับมันมันมีเวลาจำกัดเอ้ยเหี้ยอ๋อเพราะถ้า แล้วมันบังคับยังไงวะ อ๋อดีดไปอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อโอเค อ๋อ โอเคเก็ตละ อืม ได้อะไรวะ ถามจริงได้อะไรเนี่ย อ่ะ ไม่ได้ตังค์อ๋อนี่ปลาเหรอเนี่ย คุณนึกว่าออกซิเจนอะไรอย่าง ไม่ ไม่ หากระเด็นไป ไอ้ ไอ้ เทียบปลาเนื้อปลาเหี้ยอะไรเนี่ยเอ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ปลาขับรถอุยจับไม่ได้ด้วย โอ้โห นี่ นี่ ขับรถหาพง เอ้ยไม่ ไม่ เอ้ย มันยากเย็นอะไรนักหนา อันนี้ดิ เอ้ยอย่าขวางสิ เอ้ย แม่งขวางหมดเลย โอ้โหมันจะปลาอึดๆปลาหรือตัวเหี้ยนะเต็มหมด ไป โอ้วุ่นวาย ได้มาสี่พัน สำรวจไปครึ่งนึง กูปวดหัวเลย อ่ะขอจบไอ้สำหรับเท่านี้ก่อนนะสำหรับเกม The Fishing Cat อะไรสักอย่าง เอ้ยขอจากลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เหนื่อยปะ